สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้ำผึ้ง พระจันทร์นะคะ วันนี้จะไปเก็บใบกระเทียมเถาค่ะ ไปเก็บกันเลย จะทำเมนูอะไรรอลุ้นกันนะคะ ประโยชน์ของต้นกระเทียมเถา สรรพคุณทางยา รากและใบบรรเทาอาการปวด แก้ไข้หวัด แก้เจ็บคอ รักษาโรคปวดตามข้อและไขข้ออักเสบค่ะ หรือว่าจะเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าดอกของเขาสวยดี หรือว่านำยอดอ่อนมาจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะได้มาแล้วค่ะ ใบกระเทียมเถา ใช้แค่นี้พอ พริกเขาเกิดเองนะคะ เราก็จะมาเด็ดไปกิน เขาเกิดให้เรากิน เกิดเองธรรมชาติ มี3ลูกค่ะ ที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือผัดกระเฉดซอสเห็ดหอมเจค่ะ ผัดกระเฉดเราได้มาแบบ ที่เขายังไม่ลอกออกนะคะ เราต้องมาลอกเยื่อขาวๆเราต้องมาลอกออกก่อนค่ะ ลอกออกเลยแล้วก็เราใช้มือเด็ดนะคะ ถ้าเสียงยังดังเป๊ะอย่างนี้ แสดงว่าเขายังไม่แก่ เราสามารถเอาไปผัดได้ค่ะ
ประโยชน์ของผักกระเฉด ช่วยบำรุงร่างกายและดับพิษ ช่วยแก้อาการปวดศีรษะ ช่วยบรรเทาอาการปวดฟัน ช่วยขับเสมหะ ช่วยขับลมในกระเพาะ ช่วยรักษาโรคกามโรค ช่วยแก้อาการปวดแสบปวดร้อน
ตัวนี้ไม่ได้
ช่วยถอนพิษยาเบื่อยาเมา
ตัวนี้ได้
ประโยชน์ของผักกระเฉดมีเยอะจริงๆนะคะ
ส่วนทั้งหมดนี้ไม่ได้เลยค่ะ ที่เป็นแก่ๆแบบนี้นะคะ เขานิยมเอาไปแกงส้มค่ะ ว้าว เราก็จะเอาผักกระเฉดมาล้างน้ำออกก่อนนะคะ ล้างออกดีๆ ล้างค่ะ
พอเราเอาพริกไปล้างแล้วนะคะ เราก็เอาพริกมาตีค่ะ เพื่อให้มันหอมเวลาผัดค่ะ เสร็จแล้วก็เอาใบกระเทียมเถามาหั่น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 เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเอาไปผัดค่ะ
มาปรุงรสกันในถ้วยก่อนนะคะ ซอสเห็ดหอม 2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส แค่นี้พอค่ะ น้ำ 2 ช้อน ใส่น้ำตาลอีก 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน ราดลงผักกระเฉดเลยค่ะ น้ำมันเดือดแล้วจ้า ผัดเลย หอมจังเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกระเฉดซอสเห็ดหอมเจ มากินข้าวกันเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ
แซ่บ แซ่บ ราดน้ำค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำผึ้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ